สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KEMmunity เนาะก็โดยปกติแล้วช่องนี้ก็จะทำเนื้อเรื่องเกี่ยวกับ LOL เนี่ยแหละครับผมไม่ว่าจะเป็นในเกม LOL พื้นฐานจริงๆ Legend of Runeterra หรือว่าเป็นในเกมเล็กๆอื่นๆหรือเนื้อเรื่องส่วนใหญ่ที่มาจาก เรื่องสั้นนิยายโน่นนี่ถ้าหากว่ารู้ก็จะพามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกัน ก็สำหรับในวันนี้เนาะเรื่องที่จะมาพูดถึงก็จะเป็นการอัปเดตสถานการณ์ปัจจุบันของเกมเกมนี้และก็ในเรื่องของเกมเกมนี้ ด้วยความที่ว่าจริงๆแล้วมีเรื่องที่อยากจะเล่าเยอะแยะไปหมดเลยแหละคันปากยิบเลย เรื่องของอดีตปัจจุบันอนาคตวิเคราะห์ตัวละครต่างๆนานามากมาย แต่ว่าเพื่อไม่ให้ทุกคนสับสนกันวันนี้ก็จะเอามาเฉพาะเรื่องเดียวกันก่อน ซึ่งก็จะเป็นการเล่าถึงเหตุการณ์ในปัจจุบัน ที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้วก็สิ่งต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต เพื่อจะเป็นการตามเหตุการณ์ต่างๆให้ทันก่อน แล้วหลังจากนั้นผมจะค่อยไปย้อนอดีตค่อยไปอธิบายเรื่องราวต่างๆ เพื่อเพิ่ม detail ต่างๆ นั่นเองครับผม โดยสถานการณ์ปัจจุบันเนาะจริงๆที่ปัจจุบันที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องราวของ เบลเวตและก็นีล่าซึ่งก็เป็นแชมเปี้ยนตัวใหม่ที่เพิ่งออกมาได้ไม่นานมานี้ โดยทั้งสองตัวละครตัวนี้ก็เป็นการพูดถึง การมาถึงของตัวละครที่เป็นสเกลใหญ่ๆ แล้วก็เป็นตัวร้ายซะด้วย โดยของเบลเวตเนี่ยก็จะเป็นส่วนของวอย และส่วนของนีล่าเนี่ยก็จะเป็นปีศาจนั่นเองสำหรับเบลเวตคนที่พอรู้เรื่องอยู่แล้วคงไม่ได้สงสัยอะไรกันมากอะเนาะแต่สำหรับคนที่ไม่รู้ผมก็จะอธิบายคร่าวๆให้ทุกคนฟังแล้วกัน แน่นอนแหละว่า วอยเรารู้จักกันดีอยู่แล้วเนาะว่าเป็นตัวตนตัวตนหนึ่งที่ต้องการทำลายล้างทุกอย่างให้กลับคืนสู่ความว่างเปล่า เอาละถึงแม้ว่าตัวเบลเวตเนี่ยจะมีเป้าหมายที่ค่อนข้างแตกต่างจากวอยปกติ เพราะเธอเป็นเหมือนเป็นวอยใหม่ที่ถูกปนเปื้อนจากโลก แล้วก็เกิดเป็นความคิดที่แตกแยกขึ้นมา ซึ่งตัวเบลเวตเองก็จะมีความคิดที่ว่า ตัวเองอยากจะกิน ใช้คำว่ากินอาจจะไม่เหมาะนัก เอาเป็นว่ากลืนกินทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็เปลี่ยนให้กลายมาเป็นพวกเดียวกันเอง ซึ่งในที่นี้ความหมายของ มันต่างกับวอยปกติยังไงก็มันไม่ดีเหมือนกันนั่นแหละครับ ก็คือโลกก็จะบึ้มทั้งคู่นั่นแหละ แต่ว่าตัวของวอยพื้นฐานวอยก่อนหน้านี้ ก็จะเป็นต้องการลบทุกอย่างให้หายไปเหลือศูนย์แต่ตัวของวอยปัจจุบันไม่ใช่ปัจจุบันสิวอยใหม่ของเบลเวตเนี่ย ก็จะต้องการกินแล้วก็เปลี่ยนให้กลายเป็นพวกเดียวกันเองนั่นเอง เอาง่ายๆอ่ะก็คือมันเป็นตัวร้ายแล้วก็ต้องการจะบึ้มโลก ต่อมาก็เป็นส่วนของนีล่าเนาะ โดยในเรื่องของนีล่าเนี่ยจะเล่ามาว่าเธอเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ใช้พลังของปีศาจ ซึ่งก็เป็นปีศาจตัวเบ้งซะด้วย ตัวเรียกว่าเป็นปีศาจต้นกำเนิด จริงๆแล้วมีอยู่ประมาณ10ตัวด้วยกัน ซึ่งจะเป็นปีศาจที่เก่าแก่แล้วก็ทรงพลังที่สุด โดยพลังที่นีล่าใช้ก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเธอจะเป็นตัวร้ายนะ ต้องบอกว่าเธอเป็นคนในกลุ่มคนที่ กำลัง ดูแลไม่ให้ปีศาจตัวหนึ่งหลุดออกมาได้มากกว่า เพราะฉะนั้นก็เลยมีความสามารถในการใช้พลังของปีศาจตัวนั้นได้นั่นเอง การมาของตัวละครนีล่านี้รวมถึงในเรื่องของเธอเนี่ยก็จะเป็นการบ่งบอกว่า ตัวละครที่เป็นปีศาจเนี่ยจะมีบทบาทมากขึ้นหลังจากนี้หรือเปล่า ด้วยความที่ว่าก่อนหน้านี้ปีศาจมีการพูดถึงก็จริงแต่ว่าจะไม่ได้มีบทบาทอะไรที่ชัดเจนหรือว่ามีเนื้อเรื่องในอีเวนต์ใหญ่ๆอะไรมากนัก ยิ่งไปกว่านั้นนะครับผม ไอการมาของวอยเอยปีศาจเอยเนี่ยก็ไม่ได้ปรากฏแค่ใน LOL อย่างเดียวแต่มีการย้ำเพิ่มอีกในเกม LOR หรือว่าคือเกมการ์ดในเกมนึงนั่นแหละครับ Legend of Runeterra นั่นเอง ซึ่งจะมีการ์ดใหม่ที่เพิ่งออกมาอย่างไคสะ แล้วก็อีฟลินตัวไคสะแน่นอนเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นความเกี่ยวข้องกับวอย และอีฟลินก็มีความเกี่ยวข้องกับปีศาจเพราะเธอเป็นปีศาจ ยิ่งไปกว่านั้นก็ยังมีการ์ดอย่างการ์ดพวก follower การ์ดพวกลูกน้องต่างๆของตัวไคสะเองก็เป็นการ์ดที่มาจากเมืองเบลเวต หรือของอีฟลินเองก็จะเป็นปีศาจต่างๆที่เป็นลูกน้องของตัวอีฟลิน จริงๆแล้วก็มีตัวของเกนอีกตัวหนึ่งเนาะเพียงแต่ว่า มันจะดูไม่ค่อยเกี่ยวข้องนักซึ่งตัวนี้ผมมองว่าเกี่ยวข้องแต่ว่าจะเกี่ยวข้องยังไงนั้นเดี๋ยวอธิบายหลังๆว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องสั้นที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านี้อย่างหนึ่งแล้วกัน โอเคก่อนอื่นเรามาลงลึกกับเรื่องปีศาจกันก่อนเนาะก่อนหน้านี้ว่ามันอะไรมายังไงมีปัญหาอะไรกันแน่เกิดอะไรขึ้น ซึ่งคำอธิบายหลักๆเนี่ยจะมาจากเรื่องสั้นเรื่องใหม่ของดีล่าที่ผมบอกไป โดยจะทำให้เรารู้ถึงเหตุผลที่ดีล่าเดินทางมายังที่ดินแดนนี้แล้วก็รวมไปถึงผลกระทบของเรื่องราวบางอย่างก่อนหน้านี้ด้วย ในเรื่องสั้นเรื่องนี้ครับจะเล่าถึงการพูดคุย อันจริงๆก็ไม่ใช่การพูดคุยนักหรอกน่าจะเรียกว่าการข่มขู่ซะมากกว่า ตัวนีล่าเนี่ยกำลังเค้นถามเกรฟเรื่องของเวียโก้นั่นเองครับก็อาจจะมีการโชว์เทพของนีล่าไปนิดๆหน่อยๆเนาะแต่วันสุดท้ายเราก็จะได้รู้ว่าในอีเวนต์ Light of Sentinel Sentinel of Light Ruination ต่างๆนานาเนี่ยนะ ซึ่งก็เป็นอีเวนท์ที่ที่สุดอย่างหนึ่งของ Riot แต่จะสิ้นสุดด้านไหนอันนี้คิดกันเอาเองเนาะ ในตอนจบของเรื่องนั้น ก็จะเป็นเวียโก้เนี่ยที่ออกมาลุกรานกับโลกต้องการจะหาวิญญาณอิโซอะไรต่างๆนานาก็ว่ากันไปอะนะก็ถูกผนึกเอาไว้ได้ ประเด็นก็คือว่าสถานที่ที่ถูกผนึกก็คือเมืองคามาวอก็คือเมืองที่เวียโก้เป็นพระราชาอยู่นั่นแหละครับ ซึ่งจริงๆมันก็ล่มสลายไปแล้วนะประเด็นก็คือว่าไอ้สถานที่แห่งนี้เนี่ยไอ้เมืองเมืองนี้เนี่ยมันเป็นเมืองที่อยู่ข้างๆกับเมืองบ้านเกิดของตัวนีล่านั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าหากวันไหนเวียโก้หลุดออกมาได้เนี่ย เท่ากับว่าบ้านเกิดเธอจะต้องซวยถูกหรือเปล่าแล้วยิ่งอย่างยิ่งนะไอ้เวทมนต์ที่ผนึกของเวียโก้เนี่ยก็ดูมีแนวโน้มที่ว่าจะอ่อนแอลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นสักวันหนึ่งมันต้องหลุดออกมาแน่นอนครับ เรื่องที่ใหญ่กว่านั้นน่ะเป็นเรื่องกับปีศาจนั่นเองครับ เพราะว่าเธอได้อธิบายว่าไอ้ความชิบหายที่เวียโก้สร้างขึ้นมาเหตุการณ์ Ruination เนี่ยนะ ดันไปทำให้เกิดเวทมนต์แบบใหม่ขึ้นมา ซึ่งเวทมนต์แบบใหม่เนี้ย เกิดผลกระทบที่กระตุ้นให้ปีศาจออกมาอาละวาดอีกครั้งหนึ่ง นี่เองครับที่เป็นผลกระทบ ที่นำมาถึงการมาของอีฟลินและก็ปีศาจต่างๆแล้วก็ยังเป็นความเกี่ยวข้องกับตัวเกวนอย่างที่เราได้พูดไปก่อนหน้านี้ด้วยความที่ว่าเรารู้กันอยู่แล้วว่าเวียโก้กับเกวนในเรื่องของ Ruination แล้วก็ในเรื่องของตัวผู้สร้างเกวนอย่างเงี้ยมันมีความเกี่ยวข้องกันอย่างมากเพราะฉะนั้นการที่เกวนจะมีเนื้อหาความเกี่ยวข้องกับเรื่องเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเพียงแต่ว่านะครับ อีฟลินเนี่ย ไม่ใช่ปีศาจที่ตัวเบ้งที่สุดนะที่เราเห็นกันนะ ยังมีปีศาจที่อันตรายและก็เก่าแก่กว่าอีฟลินอีกเลย ซึ่งก็จะเรียกกันว่า Ten Lord หรือ Ten King อะไรก็ว่ากันไปอย่างที่ผมพูดถึงก่อนหน้านี้ก็คือปีศาจต้นกำเนิดเก่าแก่ทั้งหมด 10 ตัว หนึ่งในนั้นก็คือปีศาจที่ตัวนีล่าใช้พลังอยู่ แต่ว่าตัวนีล่าเองกังวลว่าไอเวทมนต์ดังกล่าวที่มีผลกระทบต่อปีศาจจะทำให้ปีศาจที่เป็นเก่าแก่แบบเนี้ยจะออกมาอาละวาดหรือเปล่า ซึ่งถ้าออกมาแล้วก็ชิบหายแน่นอน เอาจริงๆนะก็มีเรื่องอยากเล่าเยอะแยะกับเรื่องนี้นะ คันปากอยากเล่ามาก แต่ก็ มันจะหลุดประเด็นถ้าผมพูดเกินไป มันจะเป็นเรื่องนี้มันมีเรื่องอยากเล่าอะไรอย่างที่บอก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไว้ทำคลิปตรงนี้แยกทีหลังแล้วกัน โอเค มาต่อกันจากคาก่อนหน้านี้แล้วกัน เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยนะ ผมพูดถึงสถานการณ์ต่างๆใช่ไหม อันนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับแชมเปี้ยนตัวใหม่2ตัว ทีนี้เรามาดูกันว่าไอ้แชมเปี้ยน2ตัวเนี้ย เนื้อเรื่องที่ดูจะมีเกริ่นมาเงี้ย รวมไปถึงก่อนหน้านี้ด้วยนะ ใน The Core เอยในนู่นนี่เอยอย่างเงี้ย ก็จะมีบางอย่างที่เกริ่นมาก่อนเช่นเดียวกันถูกไหมครับ ถ้าทุกอย่างมารวมกันเนี่ย แล้วเกิดเป็นอีเวนต์ใหญ่ขึ้นมาจริงๆแล้วก็ ทุกคนคิดดูนะว่าเนื้อเรื่องมันจะใหญ่ขนาดไหน แล้วก็จะเจ๋งขนาดไหน มันคงจะเป็นอีเวนต์ที่อภิมหาบิ๊กเบิ้มมโหฬารมาไทยบรรลัยกันกันเลยทีเดียว คิดดูนะครับผม ทั้งตัวแม่อย่าง The Void ตัวของ Bel'Veth เอยไหนตัวอีกฝั่งอย่าง Watcher ทั้งตัวปีศาจต้นกำเนิดที่มาจากนีล่า แอสเรด ฟิดเดิลสติ๊ก รวมไปถึงปีศาจที่รองลงมา อีฟลิน แทมเคน น็อกเทิร์น แล้วก็ยังมีเรื่องของใน The Core อย่างเช่นพวก Celestial Orion Soul เอยพวกตัวสัตว์ประหลาดระดับ Celestial จากต่างดาวทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ย ไหนจะมี Demigod ในเฟยอร์ดอีก ซึ่งก็จะมีพี่น้องอีกมากมายถูกไหม ถ้าหากพวกนี้ออกมาพร้อมๆกัน อีเวนต์เดียวกัน มันจะต้องเป็นอีเวนต์ที่โคตรใหญ่ขนาดที่ว่า Ruination แม่งจิ๊บๆไปเลยถูกไหม ซึ่งเนี่ยนะ แค่คิดแม่งก็โอ้โหว้าวไปแล้วอ่ะ แต่ก็นั่นแหละครับ ก็ได้แต่หวังกันว่ามันจะดีหรือไม่ดีนะ เพราะว่ามันก็มีหลักฐานเก่าๆที่ทำให้เห็นว่ามันก็ไม่แน่ว่าอีเวนต์จะออกมาดีเสมอไป ก็ได้แต่หวังครับว่ามันจะไม่แย่นะกราบนะ Riot นะทำให้ดีๆเถอะ ก็ประมาณนี้ครับผม สิ่งที่ผมอยากจะมานั่งเมาท์ให้ทุกคนได้ฟังกันในวันนี้ ก็จะเป็นเรื่องราวที่สุดจัดไหม ไอ้เรื่องของปัจจุบันเนี่ยก็อยากให้ทุกคนเท่าทันกันว่ามีอะไรโผล่มาบ้าง ก็อย่างที่บอกมันจะมีตัวของปีศาจ มีตัวของ The Void มีตัวของเทพเจ้า Aspect ต่างๆนานา Celestial จากอวกาศ ไหนจะมีเรื่องของ Demigod ของเฟลยอร์ด ซึ่งก็จะมีพี่น้องอีกมากมาย ซึ่งแต่ละตัวก็ส่งพลังทั้งนั้น คิดดูนะครับ มันน่าสนใจมากๆว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ ถ้าหากว่าเหตุการณ์นี้มาบรรจบกัน และนำไปสู่เหตุการณ์ที่ใหญ่ขึ้นไปอีกในอนาคต ก็สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กันหน่อยเนอะ แล้วก็กดคอมเมนต์ด้วยจะยิ่งดีไปใหญ่ เพราะว่าการคอมเมนต์เนี่ยมันจะมีผลต่ออัลกอริทึมทำให้คนเห็นคลิปผมเยอะขึ้น ก็จะทำให้เรามีคนมานั่งเมาส์คุยกันไม่เหงาอะนะ เอาจริงๆผมโคตรเหงาเลยอยู่คนเดียวคุยคนเดียวเนี่ยจะกลายเป็นบ้าอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็คอมเมนต์คุยกันหน่อยละกันครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับ บ๊ายบายจ้ะ สวัสดีครับ